สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้าน้องนักตกปลาทุกคนครับ ครับสวัสดียามเลี้ยงๆมืดๆเนาะตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งพอดีพี่น้อง ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาหมักเหยื่อพี่น้อง หมักเหยื่อเพื่อไปตกปลาเอ่อ ปลาอยู่ซอยแพรกษาซอยแปดครับแพรกษาซอยแปดสมุทรเอ้ยสมุทรปราการ มันเป็นชื่อบออย่างบ่ฮู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องโทรไปถามนายอีกรอบนึงว่า ผมจำชื่อบอบ่ได้ มันเป็นบ่อตกปลาของ บ่ออีหยังก็ บ่จำชื่อบ่อบ่ได้พี่น้องอยู่แพรกษาซอยแปดน่ะน่าจะมีบ่อเดียวแหละครับ ที่เบิ่งเบิ่งมานะ ตอนนี้ผมมักเหยื่อไว้ มีสูตรมักเหยื่อของ ของหน้าทีมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสูตรของหน้าทีมช่องหน้าทีมนะครับช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าผมก็ตกแต่ปลาทะเลผมบ่มีสูตรบ่ทันมีสูตรครับ ผมมีสูตรเป็นของตัวเองนะก็เฮ็ดตามหน้าเพิ่น หน้าเพิ่นแนะนำมาเฮ็ดคลิปแนะนำมาสูตรนั้นสูตรนี้ผมก็เฮ็ดตาม เพราะว่าผมก็บ่ทันได้มี สูตรเด็ดสูตรอิหยังดอกเพราะว่าผมก็เขาก็จะมาตกปลาบ่อนี่แหละตกปลาคลองปลาหยังนี่แหละ เนาะ ก็เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง โดนๆอาจจะมีสูตรพี่น้องเดี๋ยวผมจะหาพยายามหาสูตร สูตรตกปลานะปลาคลองปลาอ่างเก็บน้ำมื้อนี่ละ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่ามีหยังซะแน่พี่น้อง ครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสูตรของ หน้าทีมครับก็จะมีพวกห้ำครับ ห้ำแล้วก็กากมะพร้าว แล้วก็หัวอาหารปลากินพืช นะแล้วก็นมโบวี่สองขวด แล้วก็กะทิหนึ่งกล่องเนี่ยผมผมบ่มล้ำไว้ บ่มล้ำไว้ตอนนี้ผมก็เลย บ่มไว้สองมือแล้วผมก็เลยเอามือนี้เอาจะเอามาอัน มาใส่ขนมปังน้ำครับเนี่ย เพิ่มขนมปังเพิ่มห้ำไปครับ เนี่ย เป็นแบบแห้งเนาะบ่ทันได้ใส่น้ำหรอก อันนี้ก็จะมักไว้จะไปต้มมื้ออื่นนี่แหละ แล้วก็ อันนี้เป็นของหน้าทีมเออเป็นของหน้าแอดครับเพิ่นมักมาให้ผมครับเป็นกล้วยครับ มักกล้วยไว้กล้วยอย่างเดียวครับตัวนี้ บ่มีหยังเพิ่มมีแต่กล้วยอย่างเดียวเลยครับ กล้วยงอม เพิ่นเอามาให้ถังนึงแล้วก็อันนี้ผมมักแล้วครับจากอันนี้แหละครับมาใส่แบ่งมาใส่นี่ปุ๊บแล้วผมก็เอากล้วยตัวนี้มาใส่ นี่เป็นมามาเป็นแบบนี้ครับเนี่ย กินมักไว้ประมาณหนึ่งคืนครับ อันนี้พร้อมตัวกันด้วยเนี่ย หอมหอมพี่น้องหอม พอกล้วยเนาะมันก็หอมอยู่แล้วเนาะ นมโบวีแล้วก็กะทิแล้วก็กากมะพร้าว อืม หอม เราจะมักไว้เราจะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนครับผมเอาไว้ข้างนอกครับพอยามันขึ้นราหรือว่าอย่างมันเปรี้ยวเกินนะ มีใส่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่ง มันจิบ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่หน้าเนาะแต่ว่าผมจะใส่อยู่ดอก ผมยามันขึ้นราจะไปหอดหมองมันอีกมันจะตกบ่ได้ <laughs> มันจะไปได้ไปหาเหยื่อมาอีกนะ เหนียวดีเด้อพี่น้องนะ เหนียวดีอยู่นะ หอมหอมพี่น้องเลย หอมดีเด้อ อืมขอทาอยู่ สูตรนาทีมเด้อ แต่ว่าสูตรในแต่ทีมแต่ว่าสูตรนี่เป็นของน้าแอดเอามาให้ เป็นกล้วย กล้วยมัก โอเคพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอยู่บ่อพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ผมมาถึงบ่อแล้วครับพี่น้อง บ่อกว้างมาก โอ้สุดไปนู่น นี่อุปกรณ์ผม เดี๋ยวจัดแจงก่อนพี่น้อง ขนของสองเที่ยวจะหมด <laughs> ปั้นเหยื่อก่อนแรกก่อน จะได้ผลแม่ลำบ่ม เดี๋ยวผมจะเกี่ยวโฟมหนึ่งคันแล้วก็เกี่ยวมันหมูหนึ่งคันครับ จะลองเบิ่งว่าปลากินอีหยังกินโฟมหรือกินมันหมู คันหนึ่งเกี่ยวโฟมมาแล้วครับอันนี้มันหมู มาลุ้นกันว่าปลาจะกินอีหยัง ดีครับอันนี้
ผมยังไม่ได้ดูเลย ผมยังไม่ได้ดูเลยตั้งแต่วัน ครับส่งเลขบัญชีมาก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดู ส่งเลขบัญชีมาครับส่งมาทางไลน์ ครับครับเดี๋ยวผมเข้า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะส่งเลขบัญชีมาเลยจะถ้ามันนี่เดี๋ยวผมโอนไปให้ ครับครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ครับครับ
ลงไปกินเลยพี่น้อง กินมันหมู วัดบ่ทัน อาจจะเป็นปลาหน่อยครับเพราะว่าเพิ่นปล่อยปลาแต่เป็นใบแสนตัวปลาหน่อย คันปลาหน่อยหลายขวดเงียด้วยบัด ไปตีไปอีก
ดูไส้เดือนแล้วนะเผื่อมีไส้เดือน
มันหมู
ไส้เดือนก็ได้กุ้งก็ได้
โอ้ยตัวปลาแม่ ดูดู
นี่ก็สิว่าแม่นกินแล้วคือกัน
มันแมนบ่ตัวปลานี่ มาละ เต็มแรกพี่น้อง ปลาตะเพียนครับ มาแล้ว
มันมัน
เต็มสองครับพี่น้อง
เต็มเท่าไหร่แล้วครับ
เต็มสองแล้ว
เต็มสองแล้วปลาตะเพียน
ไส้เดือนมีเหรอ
มีมีถุงยี่สิบบาท
มีเยอะป่ะ
มีมีสี่ห้าถุง
ปลานิลตัวแรกมาแล้วพี่น้องเกาะหลังมา
นานๆครั้งหนึ่ง มันก็เป็นปลาเล็กๆครับ ปลาใหญ่ตกเขาไม่เป็น
ยิ้ว
อืม กันไว้ก่อนกันให้
ปลาปลาหน่อย
เนี่ยมันท้าทายดีทำยังไง มันท้าทายดีเนี่ยทำยังไง อืม
อืมอันนี้มันมีมีน้ำหนักหน่อย น่าจะครึ่งโลได้
ปลาน้อย เหมือนเหมือนหลอกน้อยมาเก็บตรงนู้น
ปลานิลครับพี่น้อง
แล้วตลอดน้อยมาตลอด
นี่ตัวก็โอเคอยู่ครับ
น้อยยังไม่เจ็ดอยู่เลยฮะโดน
ได้เราฝันกระตัง
โอ้โหก็ตัวเล็กเหมือนกัน โดนตีเนี่ย
แทบไม่อยากจะยกขึ้นมาเลยป่า
ตัวใหญ่มันติด เอาขึ้นมา โอ้ยดูมันกินเบ็ดดิ ตัวเบลเลอร์เบลล่า อะไรวะ ลงไปปึ๊บมันมับมับมับ ข้างมาแล้วเนี่ย โอ้ดูดิ เกี่ยวท้องเกี่ยว เอาไว้นี่นะน้อย เอา
เอาใส่ไว้ก่อน ดีกว่าไม่ได้
ทำ
มันได้ มันได้ลงทุนแล้วไง เรื่องตัวปลาพี่น้องตัวหน่อยหนึ่งบ่ work ครับเดี๋ยวผมกลับแล้วล่ะครับ กลับแล้วบ่ work บ่ work ตัวหน่อยพูด โอเคครับ